เออ
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็วันหยุดเนาะ มื้อนี้ก็พากับลูกพี่ใหญ่เนี่ยมาหาหว่านปลากระบอกหว่านกุ้งครับ ปลาน้ำก้อยมื้อนี้ เบิ่งเด้อ มากับเซียน มึงอยากโคตรเซียนวะเจ้าอ่ะ แตกดีว่ะ แหกับสีก โอ้ ได้งาใหม่โคตรแม่งเลย โอ้ บ่ได้ ดอกแรกแหบ่แตกพี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่ ปลากระบอก นี่ปลาขาวมาใส่ ปลาขาวบ่ ปลากระบอกเพิ่น ตัวหนึ่ง แต้มหนึ่ง พอได้ป่นนะครับ โอ้ แดดฮ้อนเด้อ จีวาจังซี่เด้อ หาอยู่หากินครับ โลกสวยบ่ได้ดอก พุ้นนะ โอ้ เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งเด้อ กระบอกครับ โอ้โห อะไร
กุ้งน้อยตกวะลุง
โอ้ กระบอกแล้วพี่น้อง พูดอ่ะ อย่าหาว่าบ่มีฝีมือแล้วนะ ก็บ่มีฝีมือนี่แหละ <laughs> ได้อยู่พูดอ่ะพี่น้อง กระบอกน้อย จริงๆมันก็รุ่นๆ ทำนี่แหละ แต่มันต้องลงไอ้ปากแม่น้ำพุ่น เขาถึงสิได้ มันตัวใหญ่ EP แรกเนี่ยนะครับ ที่เดี๋ยวเมื่อวานแหเนี่ย ปกติก็หว่านบ่เป็นดอก ก็ให้น้องชายแหละสอน รุ่นๆ ทั้งนี้แหละก็จะเอารุ่นๆ นี่นะพวกตัวน้อยๆ ก็สิปล่อยครับ แต่ว่าปล่อยตัวนี้บ่ได้เดี๋ยวมันจะบอกกัน <laughs> เดี๋ยวว่าเอ้ยเขาจับกูเขาปล่อยกูหนีไม่สู้อีกละ กุ้งก็สิมีแต่รุ่นๆ นี่นะครับ พอได้ก้อยแซ่บอยู่ ปลาลุ่น เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวช็อตไงก็สิ วือวายเองเนาะ พอประมาณ โอ้แดดเดียวนี่สุดยอดเลยครับ
ปลาตีน เธอได้ปลาตีนเหรอ โอ้ปลากระบอกใหญ่จริงๆ เอ๊ะสมชื่อปลากระบอกจริงๆ นี่มันมีตัวเบ้อเร่อเลย นี่ เห็นบัว
จับไป
อุ้ยจับไปยังไงหรอ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
สวัสดีครับผม มาอีกหมายหนึ่งเด้อบ่นะหมายน้ำก้อยคือกันว่าพ่อมิมเสยแม่เบิ่งมิมเห็นมิมบ่ มิมเบิ่งอยู่กอข้างทางปุ่มบักไง โอ้หางไงด้วยแล้วเนาะ มิม เดอะมิม เดี๋ยวซูมก่อน พ่อบุ บ้านเขาเอิ้นมิมแล้ว โอ้ยหัวมันเป็นน้ำดอกโอ้เป็นอยู่ปูเดียว เอาดอกมาหาปลาเนี่ย เอาละครับผม วันนี้ผมเจอหมายแรกเด้อมันนะ ว่าจะไปท่านได้ทอนหมายไปเจอฝูงปลานิ้นไง เบิ้งลูกพี่ว่าท่านได้ใส่ถอดหมวกซ้ำมันนะสินำให้เบิ้ง เอาให้แตกเด้อ
แม่บ่ได้สั่ง
ท็อปน้องเห็นว่าตรงกลางท็อปนั่นน่ะ เอาละครับ โค้งสวิงเต็ม โอ้ยบ่พลาดดอกนี่ ฮะ เต็มโตครับ <laughs> ทุย โอ้ ดินแฮงอ่ะ ปลานิลน้ำก่อยครับ สามแต้มมื้อนี้ แจ๋ว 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 นะครับ ผลงานของวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเท่าไหร่หรอก ก็คือไปหาหมายเฉย เนี่ย ดูนิลน้ำก่อย หยิบนิลน้ำก่อยขึ้นมาดิ ไม่ใช่ปลานิลน้ำจืดนะครับพี่ เป็นปลานิลน้ำก่อย ตัวมันจะใหญ่ประมาณแค่นี้แหละ มันไม่ใหญ่ไปมากกว่านี้แล้ว ก็คือวันนี้ผมไปหาหมายเฉย ก็ได้มาสองสามที่ EP หน้าเดี๋ยวไปตะลุย น่าจะตะลุยยาวๆ อ่ะ ช่วงนี้ไปผิดเวลานิดนึง น้ำยังไม่ลงเท่าไหร่ สุดยอดครับ พอได้อยู่ได้กินแหละพี่น้องเอ้ย จวดจวด